นะครับ วิ่งเข้าสู่บังเกอร์แล้วนะครับคนจุดห้ามอยู่ใกล้นะครับขึ้นไปแล้วขึ้นอย่างสวยงามนะครับรอดูว่าเริ่มจะกลางสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ กลางหรือไม่นะครับแล้วก็ลุ้นว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องไฟยิงโอ้
เอ๊ะต้องไฟ
ขณะนี้สถิติเดิมยังไม่มีทีมไหนทำลายได้เลยนะครับ 1,045 วินาทีนะครับเทพบูรพา1,500นะครับ อารมณ์กลางสมบูรณ์นะครับ ค่ายต่อไปนะครับอรุณเบิกฟ้าฮิโนกินะครับ เข้าสู่ลานจุดเลยนะครับอรุณเบิกฟ้าฮิโนกินะครับ
ประกาศเพื่อความปลอดภัย ด้าน การระมัดระวังนะครับไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นที่แม่ค้านำมาจำหน่ายบริเวณงาน ขอความร่วมมือกับท่านผู้ชม และลูกค้า ที่ซื้อมาแล้วนะครับขยะในมือท่านขอความกรุณาเก็บให้เป็นที่เป็นทาง
ครับเก็บลงใส่ถังขยะที่ทางเทศบาลของเราได้เตรียมไว้นะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ร้านบ่าวเด ร้านบ่าวเดก้อยขมนมตั้ง สนับสนุนมา500 บาทเพิ่นว่าร้านเพิ่นนี่มีราคาคุยเอาไว้ว่า ขมจนยางกระเดาเพิ่นว่า โอ้ อ้าวเราไปชิมดูนะครับก้อยขม
คือสีผมคักแท้
ร้านบ่าวเด4 เลนนะครับร่วมสนับสนุนมา500 บาทครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเบาดีนะครับก้อยขมนมตั้งผมจนเด้านะครับเดินเด้าเลยนะครับ
ทีมงานหมวกตกสเตเชียนบอกว่าไม่ต้องถามหานะครับปีนี้ปีหน้ามาแน่ เดี๋ยวเตรียมหมอลำยาวๆไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะจัดให้เจ้าหน้าที่เทศบาลของเราทุกคน เต็มที่เลยวันนี้
อรุณเบิกฟ้าฮิโนกินะครับเข้าลานจุดแล้วนะครับ
เตรียมงานมาเหนื่อยๆก็
หนุ่มนาคอยก็
อยากจะให้ผ่อนคลาย
เตรียมไว้เลยนะครับ
เดี๋ยวน้องฝนไปเตรียมเพลงเลยน้องฝน
หนุ่มนาคอยก็ไล่เข้าไปเรื่อยๆ
เอาโจ๊ะๆเลย ร้องสดๆคาราโอเกะ
รอเวลาอย่างเป็นทางการของสิทธิ์คัมภีร์แอนเลิมเบิกฟ้า2นะครับ
ให้โอกาสมาหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงมา ยาวเลยยาวเลย